เอา
สวัสดีครับ
เอาสวัสดี
สวัสดีครับผม
เออวัน
วันนี้ว่าจะไป
วันนี้
เออวัดไหมคะพี่
อ่าวัดใหญ่ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
เออโอเคเอารถอันนี้ไปดีกว่าเอาไอ้ดิวเอารถไอ้นั่นน่ะไอ้รีโวไหม
ได้ครับแพงนะ
กระบะนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเจอน้ำหรือเปล่าอ่าแล้วไปวัดวัดวัดชัยมงคลใช่ไหมวัดใหญ่ชัยมงคล
ได้ค่ะพี่ ใช่ใช่ค่ะพี่
แล้วไปกินอะไรดีไอ้คอนเซ็ปต์ที่เราต้องไปมีมีกาแฟด้วยใช่ไหม
ใช่หนูแนะนำที่นี่เลยที่นี่สวยขอบอกเลยว่าแบบไปนี่คืออากาศสดชื่นอะไรมากแบบ
อ่ะ เออ
ชื่อเออคาเฟ่รักนาค่ะ
รักนาใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อนี่มันคาเฟ่ใหม่ที่ว่าดังๆโอเคก็คือไปอ่า
ใช่
รักนาคาเฟ่ แล้วก็ไปวัดใหญ่ชัยมงคลถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคงั้นเตรียมตัวเลยนะไป
โอเคค่ะ
เราไปกันดีกว่านะดูแล้วก็เซ็ตเรียบร้อยนะกล้องเครื่องทุกอย่าง
เรียบร้อยครับ
ชัดเจนนะไป
โอเคผมก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับนี่วานี่วา อันนี้เก็บผมเดี๋ยวเราจะไปที่อโยธยากันเลยนะครับผมไป จุกรูจุกรู
อะไรชาร์จแบตก่อนนะฮะ ชาร์จก่อนนิดนึงนะ เพราะแบตพี่ไม่ใส่ชาร์จมาพี่เลยชาร์จกับเครื่องเลย โอเค
เออแผนที่ไม่
โอ้โหแม่งพายุฝนจะมาไล่น้อง อ่ะลุยเดี๋ยวพี่ไปนะ
เสียบเสียบไว้เลยก็ได้วันนี้เราอยู่เส้นไหนครับผม
ตรงศรีนครินทร์จ้ะ
วันนี้เราอยู่เส้นศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์เพราะว่าเต็นท์เราอยู่ตรงแถวศรีนครินทร์พอดี ติดถนนอะ รถก็จะยุ่งๆหน่อยวุ่นวายหน่อยเพราะว่าตอนนี้เขาทำรถไฟฟ้านะสายสีเหลือง ยังไม่เสร็จน่าจะเสร็จประมาณปีหกห้าหกหกอ่ะอีกประมาณสักปีสองปีก็น่าจะเรียบร้อยอ่ะ เอามาถึงแล้วครับรักนานะฮะ อินอยุธยาครับผมวันนี้เรามาด้วย ยานพาหนะคู่ใจเรานะฮะโตโยต้ารีโวนะครับ นะคู่ใจเรานะฮะโตโยต้ารีโวนะครับ
เสียงสวยมากพี่
แคปนะฮะตัวเครื่อง สองจุดสี่ อี ครับผมตัวนี้
ยืนคู่แล้วหล่อเลยครับ
สุดยอดมาก ไปเดี๋ยวไปดูข้างในช่วงเป็นไงบ้างรักนาเราไปโอ้วิวสวยมาก
ผู้สาวไทยบ้าน อ้ายมาหลอกหาเซิน เรเกเรเกลำ
นี่ครับแล้วก็มาถึงที่ รักนาคาเฟ่นะครับคาเฟ่ชิคๆนะฮะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอยุธยานะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่ารักนาคาเฟ่เนี่ยก็ มีอยู่สายหลายโซนด้วยกันนะครับนะฮะซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าผมซื้อโซน วี ไอ พี พิเศษมาเลยนะฮะสำหรับ แฟนเพจ เอ็น พี เท่านั้นที่จะไปดูกันไปได้เลยครับผมไปนี่มีให้ด้วยนะนาเนี่ยก็จะเน้นการตกแต่งที่ เน้นถึงวิถีชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาดีกว่าเนาะก็สมกับชื่อรักนานะครับเป็นวิถีชีวิต ชุมชนดั้งเดิมของ ชาวพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่ง ส่วนใหญ่นะครับจะประกอบอาชีพในการทำนานะครับผมทำนากันก็เดี๋ยวเราก็เนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะไปโซน วี ไอ พี ด้วยกันนะครับ มันจะสวยงามขนาดไหนปะไปชมกันดีกว่าอ่ะนี่นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในร้านคาเฟ่รักนานะครับนะเป็นโซนการชงกาแฟนะครับเป็นส่วนของคาเฟ่ที่เป็นในส่วนของที่รับรองลูกค้าด้านหน้านะครับทางด้านหลังรถนี้ก็จะเป็นโซนรับรองนะครับซึ่ง จะต้องเสียค่า เข้าคนละยี่สิบบาทนะครับก็จะมีส่วนของที่นั่งที่เป็น private ส่วนหนึ่งนะครับแต่ ตอนนี้จะมีที่ที่แบบ วี ไอ พี สุดๆเลยนะครับคือในส่วนของเขาเรียกว่าเถียงนาปะวะใช่ไหมเถียงนานะครับเป็นส่วนตัวเลยนะครับอันเนี้ยจะ เสียค่าเข้า สามร้อยห้าสิบบาทต่อสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่า มีเครื่องดื่มฟรีสองแก้วให้นะครับจะสวยงามยังไงไปดูกัน อ่ะโอเคนะฮะก็ก่อนจะเข้าที่คาเฟ่นะครับก็จะมีส่วนของจุดวัดอุณหภูมินะครับที่เรียกจุดคัดกรองแล้วกันนะฮะก็ต้องทำตามกฎเขาเนาะ ล้างก่อนล้างอ่ะ แต่จริงๆเขามีให้อยู่แล้วนะเว้ยเห็นป่ะ เจลแอลกอฮอล์แบบพกพานะครับ ทางเข้านะครับของเถียงนานะฮะต้องบอกก่อนนะว่าผมถึงแต่งตัวแบบนี้บอกเลยหน้านี้หน้าฝนครับ <laughs> หน้าฝนใส่ขายาวไม่เหมาะแน่นอนมันจะอับๆชื้นๆครับผม อันนี้ก็จะวิวจะเป็นในส่วนนาข้าวนะครับซ้ายขวานะฮะก็ค่อนข้างสวยงามนะตรงนี้นะครับก็คือทางเข้าในส่วนของเรือนริมนานะครับผมซึ่งจะมีค่าเข้าทั้งหมดนะฮะสามร้อยห้าสิบบาท นะแต่ว่าไม่ได้เสียสามร้อยห้าสิบบาทแต่จะมี เครื่องดื่มให้ฟรีสองแก้วนะครับผมไปดูข้างในของสวยไงปะ ต้องบอกก่อนกว้างขวางมากนะครับแล้วก็ มีวิวที่ค่อนข้างสวยเลย นะฮะ จุดเด่นของที่เนี่ย ไม่ใช่แค่ตรงนี้อย่างเดียวนะมีบนหอคอยบนนู้นด้วยเห็นปะ ซึ่งจะมาสามารถจะมองเห็นวิวได้สามร้อยหกสิบองศานะครับนะฮะตรงนี้ ต้องลองชิมดูนะไม่ได้มีแต่กาแฟนะครับที่ที่รักนา เอ่อทำนำเสนอจะมีส่วนของนี่เขาเรียกว่าวัฟเฟิลซองสักอย่างน้ำผึ้งเป็น dip dipping น้ำผึ้งนะครับมาครบที่เดียวครับทั้งกาแฟอาหารแล้วก็ ขนมนะครับพร้อมเลยแล้วก็วิวสวยๆด้วย ผมต้องบอกว่า เขาใช้กาแฟ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าเกรดเกรด A แล้วกันนะครับใช้คำว่าโอเคเลยดูมาชิมพี่หน่อยมะนาวชมพูนะฮะตัวนี้มึงอันนี้ผิดแล้วน้อง ของพี่น้อง
อะไรครับเมนู
มะนาวชมพู
มะนาวชมพูใช่ไหมครับ
โอ้ย
โห เอ เอส อาร์ เลยเนี่ย
จริงจังมากเลย โอ้โหมีเออร์เลอร์ด้วย
<laughs> ขอประทานโทษนะครับ
มีเลย
มันกลมกล่อมครับเรียกมันอ่ะมันนัว
อ๋อมันนัวมันนัว มันวิวสวยบริการดีกาแฟอร่อยขนมสุดยอดอร่อย นะฮะอย่าลืมนะครับที่นี่รักนาคาเฟ่อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เจ้า
กับคาเฟ่รักนานะครับอยุธยานะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปไปวัดซึ่ง จะเรียกว่า unseen ไหม unseen นะวัดนี้ก็ค่อนข้างมีประวัติความเป็นมาที่ต้องใช้คำว่าเกี่ยวกับมหาราชองค์หนึ่งของบ้านเราวัดวัดวรเชษฐ์อ่า ถึงแล้วนะครับเขาเรียกวัดวรเชษฐารามนะครับผมก็เนี่ยดูคือวัดเนี้ยเป็นวัดที่ พระเอกาทศรสสร้างนะเพื่อถวาย พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนเรศวรครับทีนี้ก็คือ ต้องบอกก่อนว่ามันก็ทรุดโทรมตามกาลเวลาเนาะเห็นไหมฮะคืออันนี้คือศิลปะของอยุธยาตอนกลางก็คือมันเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอดมุมสิบสองนะครับ สวยงามตั้งตั้งหงาตรงนี้เลย เราใช้คำว่ามันก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายนะเรื่องเหนือพินิหารอะไรต่างๆนะครับก็ก็มีอยู่ให้ เห็นอยู่แล้วก็มันก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับแต่
แต่ความเชื่อครับ
แล้วของเราก็เนี่ย ตามนี้เลยนะครับเป็นโบราณสถานสำคัญอีกแห่งหนึ่งซึ่งต้องบอกว่า unseen จริงๆนะครับเพราะว่าน้อยคนที่ที่พอ
จะรู้
จะรู้แล้วก็จะมาที่ตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนสวยงามมากๆนะ